วันนี้บีมจะมาชวนทุกคนลงทุนในแบบที่ไม่ต้องแข่งกับใคร แค่คุณแข่งกับใจของตัวเองแค่นั้นเองค่ะ วันนี้การลงทุนง่ายๆที่บีมจะมาชวนทุกคนนะคะ ก็คือการลงทุนในตัวเอง บางคนอาจจะบอกว่าการลงทุนในตัวเองของฉันคือ ซื้อรถไงซื้อนาฬิกาไงซื้อกระเป๋าไงแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนชอบมองข้ามเลยก็คือการลงทุนในตัวเอง การให้เวลาออกกำลังกายหรือการให้เวลาดูแลสุขภาพ ถ้าเวลามีไม่ได้มาก แนะนำเลยว่ามาลงทุนในสุขภาพง่ายๆ โดยการหาตัวช่วยดีกว่า ที่ The Touch Clinic นะคะ เรามีโปรแกรมที่พร้อมจะสแกน เพื่อให้คุณรู้ว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาสุขภาพภายใน หรือว่าจะเป็นในส่วนของผิวหน้า หรือว่าจะเป็นรูปร่าง คุณจะได้เลือกโปรแกรมที่เหมาะสมกับการดูแลคุณจากภายในสู่ภายนอกเลย ครั้งละชั่วโมง หรือครั้งละ2ชั่วโมง แค่นั้นเองนะคะ จะสามารถทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็เสียเงินไปกับการนอนโรงพยาบาล ไม่ต้องเสียเงินในจำนวนมากๆในการรักษา คุณดูแลตัวเองไว้ก่อน ก่อนที่คุณจะเจ็บป่วยบีมเลยอยากชวนทุกคนมาดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ยังไม่ต้องรอให้เราเจ็บป่วยแต่เราก็สามารถที่จะมาเติมวิตามินให้กับร่างกายก็ได้ มาดูแลผิวหน้าก็ได้ มาดูแลสัดส่วนรูปร่างก็ได้ ถ้าสุขภาพกายเราดี สุขภาพใจเราก็จะดี สุขภาพจิตดี แล้วสิ่งดีๆก็จะตามมา